อดีต อันนี้คือปัจจุบันและเรากำลังก้าวสู่อนาคตถ้าเราเข้าใจอดีตอย่างลึกซึ้งจะรู้ว่าปัจจุบันคืออะไรและแน่นอนอนาคตอาจจะไม่ใช่เพียงมีการยุบพรรคอนาคตใหม่เท่านั้นแต่คงจะมีอื่นๆที่แสบเผ็ดและแน่นอนยุติสงครามกลางเมืองได้อย่างถาวร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของก้าวไกลมีการบอกว่าโอ้ยก้าวไกล ตียิ่งตียิ่งโตก้าวไกลโดนยุบเมื่อไหร่โตเมื่อนั้น
รัฐธรรมนูญได้โปรดอ่านคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังที่ท่านได้ทราบอยู่แล้วนะครับ วันนี้ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการ ถอดเทป คำวินิจฉัยของศาลอย่างละเอียด แล้วก็ได้ตรวจอ่านอย่างละเอียดแล้ว ด้วยความที่ผมเองเป็นผู้ร้องเป็นคนหลักที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ จึงได้วินิจฉัยว่าตัวเองก็คงจะต้องมีความผูกพันที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปโดยครบถ้วนตามกระบวนที่ ตามสิทธิตาม ที่พึงมีตามรัฐธรรมนูญ จึงได้ทำคำร้องเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นคำร้องที่ได้นำมาเสนอวันนี้ คำร้องก็มีทั้งหมด ตัวเนื้อคำร้องเนี่ยสิบเอ็ดแผ่น ตัว คำถอดเทปก็สิบเอ็ดแผ่น ส่วนแล้วก็เอกสารประกอบอีกจำนวนหนึ่งร้อยสิบหกแผ่น ก็ การยื่นคำร้องครั้งนี้เป็นการยื่นคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง อนุ อนุหนึ่งนะครับ ซึ่งขออนุญาตเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่านให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อให้เกิดความครบถ้วนชัดเจนนะครับ
ดำเนินการในชุดความคิดปกปัจจุบันเนี้ยมันก้าวหน้าไปกว่าเดิมเยอะ คำว่าก้าวหน้าไปกว่าเดิมเยอะหมายความว่าอาจจะยังไม่มีกองกำลัง อาจจะยังไม่มีกองไม่มีกอง ในความคิด เข้าไปในความรู้สึกแล้วค่อยๆไปเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของปุถุชนคนทั่วไปหรือเรียกว่า ค่อยๆเปลี่ยนแปลงความคิดของคนในชาติ พอค่อยๆเปลี่ยนแปลงความคิดของคนในชาติก็คือผ่านกระบวนการ ที่ผ่านมา และณปัจจุบันทางศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย เด็ดขาดแล้วว่าการกระทำดังกล่าวของคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นการล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยคำว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเขาเรียกว่าระบอบราชาธิปไตยคำว่าล้มล้างก็คือต้องการล้มล้างระบอบราชาธิปไตยเพื่อเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างอื่นอาจจะเป็นระบอบสาธารณรัฐหรืออาจจะเป็นระบอบอะไรก็ตามหรือระบอบคอมมิวนิสต์ก็ได้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีคำว่าล้มล้างอยู่การปกครองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าล้มล้างเนี่ยมันก็เทียบได้
ญัติให้ผู้กระทำความผิดสามารถพิสูจน์เหตุยกเว้นความผิดและเหตุยกเว้นโทษได้ ตามร่างมาตราหกซึ่ง ให้เพิ่มความมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับเจ็ดว่า ผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงข้อความโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อดำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิดและมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับแปดถ้าผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อหาที่เป็นความผิดนั้นเป็นความจริงผู้
ไอ้ที่บอกว่าก้าวไกลทั้งแผ่นดินเนี่ยนะครับไม่ต้องไปกลัวหรอกครับเชื่อผมยังไงสีเหลืองก็ชนะผมฝากความนะครับอ่ะทุกคน ก่อนจะไปเนื้อเรื่องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าช่วยผมตอบคอมเมนต์ด้วยนะรับรอง ไอ โอ ส้มมาเยอะแน่นอนนะคลิปเนี้ยอ่ะแล้วทุกคนจะไปกลัวอะไรก็ในเมื่อขนาดช่วงพิธา fever ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกันตอนนี้อันต่อมาคือช่วงก่อนเนี้ยสีเหลืองยังเป็นพลังเงียบอยู่เลยแต่ขอโทษนะพิธา fever ก็สู้ลุงตู่องคมนตรี fever ไม่ได้เต็มไวรัลเลยเห็นไหมแล้วเพิ่งช่วงหลังเลือกตั้งนี้เองนะที่ประชาชนอ่ะเพิ่งรู้ในเรื่องของมาตราหนึ่งสองเกี่ยวกับเยาวชนทะลุวังนะเกี่ยวกับเรื่องของว่าใครคิดยังไงกับสถาบันเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างกันมากสามคือประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยจ้ะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันสังคมอย่าไปให้ค่า generation ใหม่จน over limit เพราะวัยรุ่นที่ดีและสง่างามจริงๆในหัวใจอ่ะควรจะเป็นคนที่ humble กับผู้ใหญ่ อ่อนน้อมนอบน้อมให้เป็น เรื่องสถาบันด้วยนะครับเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องมีความสำนึกรู้คุณกตัญญูกตเวทีในหัวใจมันถึงจะสง่างาม และตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ฝั่งเหลืองเยอะมากเยอะที่สุด แล้วเดี๋ยวนี้เขาจัดโพลกันแบบกลัวท่านพีรพันธ์กันแล้วนะถ้าเขาไม่กลัวเขาไม่ขัดขาหรอกคุณรู้ไหมว่าโพลเนี้ยมีนักการเมืองแทบทุกคนเลยนะ คุณแพทองธารคุณพิธาคุณเศรษฐาหมอชลน่านรัชนกศรีนอกก็มารังสิมันต์โรมก็มาแล้วคุณรู้ว่าไม่มีใคร ไม่มีท่านพีรพันธ์โอ้โหกลัวอะไรขนาดนั้นใจเย็นๆโพลนี้อีกถ้าท่านจะต้องเลือกตั้งวันนี้จะเลือกพรรคใดถ้าพรรคเพื่อไทยตกใจนะแต่ว่าถ้าเป็นพรรคก้าวไกลกดหัวใจแต่ไม่มีรวมไทยสร้างชาติที่ดูจัดโพลแบบ กลัวอะไร ก็ผมบอกคุณไม่รู้จะบอกยังไงแล้วในไลฟ์แต่ว่ากีบเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็บอกว่าส้มทั้งแผ่นดินอยู่แล้วแล้วไม่ต้องอะไรมากหรอกความจริงคือความจริงความดีคือความดีเดี๋ยวเหล่าผู้คนเนี่ยเขาก็จะเห็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผุดผลงานลุงตู่ออกมาเพียบ แล้วผู้คนจะได้เห็นผลงานลุงตู่ที่ทะลุมิติทะลุ multiverse เรียกได้ว่าเป็น S-curve ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ไปแบบเร็วๆนะลุงตู่นะครับได้สร้าง อี อี ซี นะครับ Eastern Economic Corridor นะครับที่มีรถไฟฟ้าตัดผ่านสามสนามบินเลยนะครับดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ไปถึงอู่ตะเภาด้วยแล้วก็มีการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเพื่อรองรับด้วยนะครับเป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่สามของประเทศไทยทั้งหมดนี้สร้างมาห้าปีแล้วครับเสร็จปีเจ็ดสิบอีกแค่สามปี จากสนามบินดอนเมืองมาอู่ตะเภาเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง หกสิบ นาทีโคตรสุดยอด แล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่คุณรู้จักวังจันทร์วัลเล่ไหมที่กำลังจะยกระดับไทยแลนด์ของเราเนี่ยให้เป็น Smart City ในวังจันทร์วัลเล่มันสุดยอดมาก มันคือ Smart Innovation Platform ดีๆนี่เอง มันคือเมืองต้นแบบอัจฉริยะทางเทคโนโลยี ซึ่งในนั้นนะครับมีเรื่องของการวิจัยการพัฒนาการทดลองครับพลังงานสะอาดพลังงานทางเลือก เกี่ยวกับเรื่องของ robotics หรือว่าหุ่นยนต์ต่างๆ ด้าน เอ ไอ นะครับแล้วก็เป็น Smart City Smart อาคารนะครับที่เรียกได้ว่ารองรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยทำให้การเป็นอยู่ของผู้สูงอายุเนี่ยสบายขึ้น และที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะ คือเรื่องของการวิจัยพัฒนา อี วี เกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี แบตเตอรี่ และมีโรงเรียนที่น่าเข้าไปมากๆเลยนะครับก็คือโรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ เค วี ไอ เอส เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีครับโหเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาด เอ ไอ หุ่นยนต์โอ้โหอลังการ อี อี ซี แล้วก็วังจันทร์วัลเล่ที่อยู่ในนั้นนะครับอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของลุงตู่ครับล็อกด้วยยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นไงคืออยู่จะมาประชานิยมไม่ได้นะลุงตู่ไม่ให้ กลับมาเรื่องรถไฟครับรถไฟฟ้าสิบกว่าสายในกรุงเทพมหานครอ๋ออย่าลืมเรื่องถนนครับเหนือใต้ออกตกนี่สี่เลนกันไปหมดแล้วนะครับเจริญเจริญภาคอีสานความเจริญสุดๆกำลังจะไปถึงแล้วนะลุงตู่ทำให้รถไฟฟ้าความเร็วสูงลากไปตั้งแต่ดอนเมืองนะสระบุรีอยุธยาอุดรขอนแก่นหนองคายภาคเหนือจากรถไฟฟ้าจะไปตั้งแต่ลพบุรีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยศรีสัชนาลัยลำปางลำพูนเชียงใหม่โอ้สายใต้สายใต้ฝั่งท่องเที่ยวนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีหัวหินประจวบชุมพรสุราษฎร์พัทลุงหาดใหญ่ชุมพรนครศรีธรรมราชปะนังเบซาโอ้ยเยอะแยะไปหมดแล้วก็โครงการพัฒนาอุตสาหกรรมท่าเรือแหลมฉบังมาบตาพุดท่าเรือน้ำลึกให้ไทยเราเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางแห่งการส่งออกของโลกลุงตู่ทั้งนั้นเลยอะสิ่งที่เราจะได้ก็คือการเกิดงานเกิดเงินให้กับลูกเต้าเหล่าตอของเราที่ต้องไปออกไปทำมาหากินแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวและก็มีรายได้ต่อหัวเนี่ยที่สูงมากขึ้นแล้วคนแก่จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆเพราะจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับผ่านการควบคุมจากสมาร์ทโฟนได้ จะมีรายได้เข้าประเทศมหาศาลครับแลนด์บริดจ์เนี่ยเล็กๆไปเลยเพราะว่าไทยแลนด์กำลังจะเป็น spider web ครับก็คือใยแมงมุมของด้านการคมนาคมที่เชื่อมโยงกันทั่วทั้งประเทศจนทะลุไปถึงประเทศจีนเลย อี อี ซี เนี่ยเสร็จเฟสแรกไปแล้วนี่ขนาดยังไม่เสร็จเฟสสองนะที่รถไฟตัดผ่านสามสนามบินนะมีเงินเข้ากระเป๋าประเทศไทยไปแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องเฮ้ยเรื่องธุรกิจอวกาศนะครับในวังจันทร์วัลเล่ในการพัฒนากลุ่มอวกาศนะครับและเราก็มีดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยก็คือ ตีออสซึ่งคุณเศรษฐามาพูดแล้วครับว่าไทยเรากำลังจะเป็นจุดศูนย์กลางของโลกแล้วก็ตื่นเต้นมากเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา อี วี แล้วก็ในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะที่ต้องมีแบบเกี่ยวกับอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมาร่วมกันลงทุนมาอีกเยอะแยะไปหมดเนี่ยเนี่ยพูดละ จริงๆมันเจริญมามากแล้วคุณเศรษฐาก็รู้แต่เป็นผลงานลุงตู่นะคุณต้องให้เครดิตมากๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆสานต่อไปนะไม่สานต่อไม่ได้เพราะมันอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีจ้ะคลิปมันจะยาวไปไม่ได้พูดอีกเยอะเลยนะมีโครงการจัดการเรื่องเครื่องกำเนิดแสงอีกนะมีเมืองนวัตกรรมอาหารนะเมืองนวัตกรรมการบินและอวกาศและก็การถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อชุมชนและอุตสาหกรรมในพื้นที่ล้ำๆทั้งนั้นเลยอะมีเงินสำรองมีทองสำรองโอ้โหแอปเป๋าตังสุดล้ำที่เยียวยาฟื้นฟูในช่วงโควิดนี่เขายังไม่ได้พูดนะทำไมโครงการมันดีแล้วมันเสร็จทุกอย่างเลยอะเนี่ยหาเงินเข้าประเทศอย่างแท้ทรูและในอนาคตด้วยกำลังจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในด้านการคมนาคมและการท่องเที่ยวของโลกไปแล้วนะประเทศไทยเนี่ยแต่ต่างจากนโยบายของพรรคก้าวไกลนะอีกสองร้อยเก้าสิบเก้าก็ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองนะ flagship หรือว่าเรือธงของเขาก็คือรัฐ
หายใจเข้าไว้
มีการรณรงค์ในโซเชียลมีเดีย นะของฝ่ายโอ ด้อมส้มผู้สนับสนุนก้าวไกลนะครับพยายามทำคลิปวิดีโอขึ้นมา เรียกร้องว่ามาแห่กันทำคลิปหน่อยนะฮะยุบก้าวไกลเมื่อไหร่นะฮะก้าวไกลก็จะโตขึ้นเมื่อนั้นในขณะที่ทนายของพุทธอิสระก็มีการไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งคราวนี้ เอาคำพิพากษาตัวเต็มของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับไปยื่นให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อยุบพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งรอบนี้น่าจับตามองตกลงยังไงคอนเทนต์นี้ยิ่งตียิ่งโตจริงหรือไม่ เรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายังไงก็ต้องเกิด นะครับเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้พักการทำงานเมื่อพักการทำงานปุ๊บสิ่งที่ตามมานะครับก็ต้องยุบพรรคก้าวไกลเมื่อยุบพรรคก้าวไกลเสร็จ นะครับก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามคือในบทกบฏในราชจักรนะเพราะเข้าองค์ประกอบล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ส่วนจริยธรรมก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับแต่สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญตัวเต็มเนี่ยออกมาแล้ว หน่วยงานองค์กรอิสระสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็คงจะ คัด นะฮะไปขอจากศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะทนายของพุทธอิสระซึ่งเป็น โจทก์โดยตรงเนี่ยได้รับคำพิพากษาตัวเต็มแล้วก็มายื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับนั่นหมายความว่ายังไงก้าวไกลก็โดนยุบนะครับมีการประเมินว่าจะยุบเดือน เมษาจะยุบเดือนกันยายน ยังไงก็โดนยุบนะว่ายังไงนะครับ นั่นคือประการที่หนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมีการปลุกระดมพอรู้ว่าจะโดนยุบเนี่ยก็ปลุกกระแสขึ้นมาว่าโอ้ยิ่งตียิ่งโตยิ่งยุบเดี๋ยวมีใหม่นะกระแสนี้เกิดมาจากไหนฮะกระแสนี้เกิดมาจากปิยบุตรนะครับเป็นคนปลุกกระแสนี้ขึ้นมาโอ้ยิ่งตียิ่งโต นะยิ่งยุบก้าวไกลก็จะมีพรรคใหม่ขึ้นมาตอนนี้ทราบว่าก็จะมีการตั้งนะให้โรมเป็นหัวหน้าพรรคนะตั้งชื่อใหม่เรียบร้อยได้พรรคใหม่เรียบร้อยเขามีพรรคการเมืองใหม่และเขาพร้อมจะจุดกระแสเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการชุมนุมตลอดปีนะครับในการปลุกกระแสการต่อต้าน นะครับรัฐบาลแหละว่าง่ายนะฮะซึ่งที่ผ่านมาในการยุบพรรคเนี่ยก็มีการโจมตีกล่าวหาใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หลายต่อหลายครั้ง จนเป็นที่มาของการจับกุมดำเนินคดีนะครับเอาผิดของแกนนำม็อบสามนิ้วซึ่งล่าสุดบุ้ง นะครับตะวันก็อดอาหารประท้วง ตอนนี้ ตะวันก็ได้รับสิทธิพิเศษนะไปนอนนู่นโรงพยาบาลของเอ่อ ธรรมศาสตร์ นะครับก็ปรากฏว่าไปอยู่ดีกินสบายอดทหารประท้วงไม่พอใจโน่นนี่นั่น นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นคือมีความเป็นไปได้ไหมถามว่ายุบไหมยุบนะยังก็ต้องยุบประเด็นคือยุบกี่พรรคนะครับเพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันไปทุกองค์กรมันไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกลเท่านั้นยังมีพรรคการเมืองอื่นๆซึ่งมีการร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนั่นคือข้อที่หนึ่ง สอง ตียิ่งโตหรือไม่นะเขาก็มองว่าคราวที่แล้วเนี่ยอนาคตใหม่โดนยุบยุบจัดชุมนุมประท้วงชุมนุมประท้วงแล้วมันก็จะโตขึ้น มีความเป็นไปได้ไหมถ้าสูตรเหมือนเดิมก็มีความเป็นไปได้ถ้ามันเป็นแบบนั้นคือยุบยุบก็โตขึ้นโตขึ้นก็เกิดความวุ่นวายเพราะ คุณสุสังเกตไหมฮะ ในตลอด เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมาฝ่ายไหนจัดม็อบฝ่ายนั้นชนะการเลือกตั้ง นะครับซึ่งเขาก็จะฉวยโอกาสในการจัดม็อบอ้างเรียกร้องประชาธิปไตยเสรีภาพสิทธิภราดรภาพ แล้วก็จะพยายามบีบให้เข้าสู่การเลือกตั้งก็จะได้คะแนนนิยมตามมาซึ่งเป็นกลยุทธ์มาตลอด เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมานี่คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สาม นะครับเหตุการณ์ประเทศไทยจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าผมเรียนย้ำหุ้นส่วนที่ผ่านมาคืออดีต อันนี้คือปัจจุบันและเรากำลังก้าวสู่อนาคตถ้าเราเข้าใจอดีตอย่างลึกซึ้งจะรู้ว่าปัจจุบันคืออะไร แน่นอนอนาคตอาจจะไม่ใช่เพียงมีการยุบพรรคอนาคตใหม่เท่านั้นแต่คงจะมีอื่นๆที่แสบเผ็ดและแน่นอนยุติสงครามกลางเมืองได้อย่างถาวร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พ ระเจริญ